สวัสดีค่ะ คนวันอังคาร ส้มมะพยากรณ์จ้ะ ดวงรายสัปดาห์อาทิตย์สุดท้ายของเดือนมกราคม 2566 ดวงจะเป็นอย่างไรให้ไพ่ยิปซีเป็นคำตอบ สนใจดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์ค่ะ อ่ะ ทำอะไร ทำอะไร หลบๆซ่อนๆทำไม มีอะไรปกปิดซ่อนเร้นจ๊ะ หรือเรื่องบางเรื่องไม่สามารถเปิดเผยได้ ช่วงนี้แนะนำว่าทำอะไรลับๆล่อๆลับลมคมในก็ระมัดระวังจะถูกจับโป๊ะนิดนึงนะจ๊ะ แต่ถ้าเป็นเรื่องของการใส่หน้ากากการเรียนรู้ที่จะอยู่ให้เป็นอันนี้สนับสนุน เพราะว่าสัญลักษณ์ของไพ่ใบนี้ บางทีก็หมายถึงคนปากหวานก้นเปรี้ยว คนไม่จริงใจ ต่อหน้าอย่างหนึ่งลับหลังอย่างหนึ่งซึ่งบางคนก็ไม่ได้ดีอย่าปลอมพูดง่ายๆ ใส่หน้ากากให้เป็นก็แล้วกัน จะเป็นเพื่อนร่วมงานจะเป็นผู้บังคับบัญชาหรือจะเป็นใครช่วงนี้เอาตัวรอดปลอดภัยไว้ก่อนอยู่ให้เป็นแล้วก็ใช้วาจาให้เป็นประโยชน์ แต่ความหมายของไพ่ใบนี้มันหมายถึงเรื่องของการใช้เล่ห์เหลี่ยมอะไรบางอย่างซิกแซกซอกแซกเพื่อให้ได้มาซึ่งผลประโยชน์ก็ได้ สัญลักษณ์ของไพ่8ไม้เท้า ความเจริญก้าวหน้า การได้เลื่อนขั้น การได้เลื่อนตำแหน่ง การขยับขยาย ใครทำธุรกิจธุรการ มันก็จะมีการพัฒนาต่อยอดแตกแขนงผลิตภัณฑ์ บางคนขยายร้าน บางคนขยายสาขาก็ได้ เป็นไพ่สัญลักษณ์แห่งความเจริญก้าวหน้า ใครวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของการต่างประเทศทำได้สำเร็จสมหวัง แล้วช่วงนี้นะ เรียนรู้ที่จะเข้าหาผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ให้คุณ ผู้ใหญ่ให้ประโยชน์ สัญลักษณ์ของไพ่พระสังฆราช เดินตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัด เชื่อฟังผู้ใหญ่ไว้เหอะนะ ผู้ใหญ่จะอุปถัมภ์ค้ำชู แล้วสิ่งที่รอคอยจะประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นเข้าหาผู้ใหญ่ให้เป็น จะได้รับคำแนะนำที่ดีที่เป็นประโยชน์ แล้วผู้ใหญ่ช่วยเหลือสนับสนุน เพราะฉะนั้นการงานก้าวหน้าประสบความสำเร็จ ใส่หน้ากากบ้างช่างมันเถอะ ใครอยากจะถูกหวยนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ช่วยช่วงเนี้ย แต่ต้องหวยใต้ดินนะ แล้วก็ในเรื่องของไหว้พระขอพรช่วงนี้ก็ เหมือนจะขลังเป็นพิเศษ พระพุทธรูปปางสมาธิ สติมาปัญญาเกิดจะบันดาล เงินทองโชคลาภ ใครที่ปากนะปากดีอยู่แล้ว ใช้ปากให้เป็นประโยชน์ก็ได้ แล้วช่วงนี้อาจจะไปยุ่งเกี่ยวกับอะไรที่เทาๆ หรือว่าไม่เปิดเผยบริสุทธิ์ 100% ส่วนอีกเรื่องหนึ่ง มีเงินเดือนที่อาจจะเพิ่มขึ้น การได้รับการโปรโมท ได้เลื่อนขั้น ได้เลื่อนตำแหน่ง เงินเดือน ก็อาจจะสูงขึ้น บางคนวางแผนเพิ่มเติม เช่น หาอาชีพเสริม มีอาชีพที่2 มีรายได้ที่2 เพราะฉะนั้นความหมายของไพ่ใบนี้ดี แสดงว่ามันมีรายลับ <coughs> เข้ามามากกว่า 1 ช่องทาง ซึ่งเป็นอะไรที่ดี สัปดาห์นี้ <coughs> คนวันอังคาร รับหลายทาง อู้ฟู่ เงินทองดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดี ผู้ใหญ่ดี งานก้าวหน้า แต่ความรักไม่ดี อันนี้พูดเลยนะ ตรงๆ มีอะไรปิดบังซ่อนเร้นกันเปล่า คนมีคู่มีแฟน เบื่อแฟน เบื่อคู่ เบื่อเมีย เบื่อผัว บางคนแอบมีชู้ บางคนแอบมีกิ๊ก สัญลักษณ์ของไพ่ลับลมคมใน ลักซ้อน แอบคุย แอบซ่อน ปกปิด ระมัดระวังให้ดีเด้อ ใครไม่เห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็นนะจ๊ะ อันนี้เตือนไว้ แต่สำหรับคนที่ ยังโสด ยังโสดจริงๆ คบคนแก่ก็ได้ อายุมากกว่าแล้วจะสบาย เพราะว่าคนคนนี้ประสบความสำเร็จแล้ว ได้รับการยอมรับนับถือเป็นที่นับหน้าถือตา แต่สิ่งที่คนวันอังคาร คนโสดต้องระวัง อย่าไปแอบเป็นชู้กับใคร อย่าไปแอบเป็นชู้กับใคร ไอ้ประเภทที่ว่ากิ๊กเยอะ จับปลาหลายมือแอบมีชู้หลายใจ ระมัดระวังให้ดีก็แล้วกัน ไอ้รักหลบๆซ่อนๆเนี่ย ไม่เอานะคะ ขอเป็นตัวจริงนะคะ ไม่เอาตัวสำรอง ไม่งั้นปวดหัวค่ะ เลขมงคล เลข 5 เลข 7 เลข 8 สีมงคล สีแดง สีเหลือง ช่วงนี้ ขอพร บอกแล้ว พระพุทธรูปปางสมาธิ เพิ่มสติปัญญา เพิ่มปฏิภาณไหวพริบ ส่วนเรื่องของการ <coughs> ทำบุญ จริงๆ ซื้อต้นไม้ ซื้อต้นไม้ไปถวายวัด หรือเอาต้นไม้ไปปลูกในวัด วางหลัก วางฐาน วางรากฐาน คิดอะไรไม่ออกอะ ง่ายๆ จริงๆ ซื้อต้นไม้ไปถวายวัด ไม่จำเป็นต้องเป็นต้นโพ ต้นไม้อะไรก็ได้ ซื้อไปถวายวัดแล้วจะดี วันที่ 31 มกราคม อาจารย์ทำพิธีจุดเทียนมงคลครอบจักรวาล ใครสนใจร่วมบุญกันได้ ชุดละ 199 บาท ดูดวงส่วนตัวเริ่มต้น 1 คำถาม 39 บาท โทรคุย 20 นาที 299 บาทนะจ๊ะ กดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ